ในค่ำคืนที่โลกฟุตบอลเอเชียต้องจารึกลงในประวัติศาสตร์เป็นอีกหน้าหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสับสน ความโกรธและความไม่พอใจเมื่อการแข่งขันระหว่างประเทศที่ควรจะเป็นเวทีแห่งศักดิ์ศรี กลับกลายเป็นสนามแห่งเหตุการณ์เหนือความคาดหมาย เหตุการณ์ที่ คนป่า สมญานามที่แฟนบอลบางกลุ่มใช้เรียกผู้สนับสนุนทีมชาติอินโดนีเซียด้วยสีสันแห่งความคลั่งไคล้ได้แสดงพฤติกรรมรุนแรงจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในวงการกีฬา ภาพรวมของสถานการณ์ก่อนวันแข่งขัน อินโดนีเซียในฐานะหนึ่งในทีมที่แฟนบอลทั่วเอเชียจับตามอง มีการลงทุนมหาศาลทั้งในด้านโค้ชนักเตะโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาเยาวชนและการตลาดระดับชาติเพื่อหวังขึ้นสู่เวทีโลก การที่พวกเขาตอกรอบทำให้เกิดคำถามว่าการลงทุนทั้งหมดนั้นคุ้มค่าหรือไม่ เมื่อความหวังพันล้านต้องแลกมาด้วยความผิดหวังอันเจ็บปวด นัดสำคัญนั้นทีมอินโดนีเซียต้องพบกับทีมซาอุดีอาระเบีย ซึ่งมีแนวทางการเล่นที่เข้มข้น มีวินัยและอุดมด้วยทรัพยากรสนับสนุนการเจอกันในสนามหมายถึงการประลองความสามารถระหว่าง หมายเลขหนึ่งแห่งตะวันออกกลาง กับดินแดนฟุตบอลโลกในฝันของอาเซียน แต่บทสรุปกลับทำให้หลายฝ่ายแทบรับไม่ไหว ในช่วงกลางครึ่งหลังของเกมเมื่ออินโดนีเซียเสียประตูและถูกกดดันอย่างหนักจากการบุกของซาอุดีอาระเบีย ความตึงเครียดในสนามเริ่มสะสมเมื่อแฟนบอล คนป่าที่ติดตามอยู่บริเวณอัฒจันทร์เห็นว่าเกมเอนไปทางฝ่ายตรงข้าม ความคาดหวังที่ยาวนานกลายเป็น ความโมโห และความท้อแท้ จิตใจที่ปกติถูกฝังไว้กับการเชียร์กลับถูกปลุกให้แหลกเป็นอารมณ์รุนแรง วินาทีหนึ่งที่เป็นฝันร้าย ขวดน้ำพลาสติกบินทะลุอากาศพุ่งตรงไปยังนักเตะฝ่ายตรงข้าม บางลูกอาจโดนผู้เล่นบางลูกตกในสนาม ทุกเสียงเสียงกรีดร้องทุกเสียงโห่ร้องถูกเบียดเข้ามาในอากาศจนกลายเป็นบรรยากาศน่ากลัว ผู้ตัดสินต้องชะงักผู้ชมอื่นๆต่างหวาดกลัวกับการลุกลามของความรุนแรง ทุกอย่างยิ่งตอกย้ำว่าในสนามกีฬาความไร้ระเบียบอาจทำให้จุดพอดีแห่งศักดิ์ศรีถูกทำลายได้ในเสี้ยววินาที เมื่อกรรมการตัดสินใจระงับการแข่งขันชั่วคราว ประกาศให้หยุดรอวินัยการปรากฏของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกเร่งเต็มสนาม พร้อมกับเสียงอื้ออึงของแฟนบอล การประกาศให้แข่งขันต่อหรือยกเลิกกลายเป็นหัวใจขององค์การถกเถียงทั่วทุกมุมโลกกีฬา ผลการแข่งขันสุดท้ายปรากฏ อินโดนีเซียพ่ายแพ้ให้กับซาอุดีอาระเบีย ทีมฝั่งตรงข้ามเฉือนชนะอย่างเฉียดฉิว แต่นี่ไม่ใช่เพียง ความพ่ายแพ้ ทางเทคนิคแต่มันคือ ความล่มจมทางจิตวิญญาณ แฟนบอล คนป่า ต่างยืนหยัดแต่ไร้หนทางการลงทุนระดับพันล้านที่รัฐบาล ภาคเอกชนสมาคมฟุตบอลและแฟนบอลเชื่อมโยงกันกลับกลายเป็นสิ้นเปลืองเมื่อทีมตอกรอบเสียก่อนจะได้มีโอกาสแม้แต่ฝันถึงฟุตบอลโลก หลังเกมความโกรธแค้นลุกโชนบทวิจารณ์ระเบิดออกจากสื่อทุกแขนง นักวิจารณ์พูดถึง กลยุทธ์ผิดพลาด การเลือกนักเตะไม่เหมาะสม การจัดการทีมที่ไม่ตอบโจทย์ยุค แรงกดดันจากสังคมแฟนบอลที่ถูกซึมซับจนกลายเป็นวัฒนธรรมว่าหากทีมไม่ชนะต้องมีคนถูกไล่ออก ข่าวว่าโค้ชใหญ่ของอินโดนีเซียถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งทันทีหลังจบเกมการประชุมระดมสมองระหว่างสมาคมฟุตบอลกับผู้มีอำนาจทางการเมืองและผู้สนับสนุนเกิดขึ้นอย่างด่วน มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวิธีจัดการภายในปีกทีมชาติถูกตั้งคำถาม สมาคมฟุตบอลต้องออกมาสารภาพว่าจำนวนเงินที่จ่ายนั้นมากเกินไป เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ แต่กระนั้นเมื่อผลลัพธ์คือการหลุดจากเส้นทางฟุตบอลโลกคำกล่าวขอโทษดูเหมือนจะไม่สามารถเยียวยาความเจ็บปวดของแฟนบอล ในแวดวงเศรษฐกิจเรื่องนี้ส่งแรงสั่นสะเทือนกว้างไกล ธุรกิจที่ลงทุนในทีมฟุตบอลทีมชุดเยาวชนแบรนด์ผู้สนับสนุนและสื่อที่เกี่ยวข้องพบว่ามูลค่าลดฮวบรายได้จากการตลาดตั๋วเสื้อแข่งขันลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดยกเลิกสปอนเซอร์บางรายเพราะไม่อยากอยู่ในความล้มเหลว กลายเป็นการสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ รายงานบางฉบับกล่าวว่าสูญเสียเป็นพันล้าน หากนับเป็นเงินสกุลท้องถิ่นก็เทียบได้กับเงินมหาศาลที่ใช้พัฒนาระบบฟุตบอลมาหลายปี ผู้คนในอินโดนีเซียออกมาแสดงจุดยืน ฝ่ายหนึ่งตำหนิสมาคมฟุตบอลที่ไม่มีแผนงานยั่งยืน ฝ่ายหนึ่งตำหนิรัฐบาลที่เอาเงินภาษีมาทุ่มกับกีฬาโดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทน ฝ่ายหนึ่งตำหนิแฟนบอลที่หลงเหลือความคลั่งเกินพอดี จนกลายเป็นภัยแก่กีฬาเองว่าแล้ว ความรักทีมชาติอาจกลายเป็นภัยคุกคามถ้าไม่มีวินัยพอ สำหรับนักเตะชุดปัจจุบันหลายคนมีความฝันจะก้าวผ่านแผ่นดินอาเซียนไปสู่ระดับโลก แต่ความพ่ายแพ้ย่อมทำให้เส้นทางถูกลดทอน บางคนอาจถูกเมินในการเลือกเข้าสู่ทีมชุดใหม่ บางคนอาจรับภาระคำวิจารณ์จนหมางเมินต่อแรงสนับสนุน หลายชีวิตที่ตั้งใจทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ กลับต้องเจ็บปวดกับเสียงวิจารณ์และความคาดหวังที่พังทลาย ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะอินโดนีเซีย หลายประเทศในเอเชียเคยผ่านประสบการณ์คล้ายกัน ลงทุนสูงเพื่อหวังผลลัพธ์ระดับโลก แต่กลับถล่มลงด้วยข้อผิดพลาดในแผน การบริหารจัดการหรือความไม่เสมอภาคในองค์ประกอบภายในทีม หลายครั้ง ใจแฟนบอลถูกนำพาให้ลำบากยิ่งกว่าการเล่นบนสนาม แต่ในความมืดมิดย่อมมีแสงแห่งอนาคตเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือการตั้งคำถามและทบทวนใหม่ทั้งหมด ระบบเยาวชนทีมสำรองโครงสร้างลีกภายในประเทศแนวทางการฝึกสอนการคัดเลือกนักเตะและวัฒนธรรมแฟนบอลที่ต้องมี สติ ไม่ใช่ ความคลั่ง ในทางเกินพอดีทีมต้องมีเป้าหมายระยะยาวไม่ใช่แค่หวังให้สำเร็จในเวทีใดเวทีหนึ่ง แม้ว่าในค่ำคืนแห่งความเจ็บปวดนั้น อินโดนีเซียอดไปบอลโลก แต่ถ้ามีบทเรียนที่ล้มเหลวได้ถูกกลั่นกรองและปรับปรุงอย่างจริงจัง โลกฟุตบอลเอเชียอาจได้เห็นการผงาดครั้งใหม่ในทศวรรษถัดไป หากใจแฟนบอลยอมรับว่าการรักทีมชาติไม่ใช่เพียงการกรีดร้อง แต่คือการสร้างวัฒนธรรมสร้างระบบและรักษาศักดิ์ศรีแม้ในวันที่แพ้